วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Swifty 002 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมาตามที่เราได้คิดได้กำหนดเอาไว้เนาะว่าตอนเย็นหรือตอนเย็นประมาณ 6:30 หรือว่า 6 โมงตรงนะคะ เราจะมา มันจะเล่น Minecraft กันเนาะไม่เรียกว่าไลฟ์สดนะเพราะไลฟ์สดไม่เป็นเนาะมันไลฟ์สดได้แหละแต่ว่ามัน ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะ อันนี้คือเราสร้างโลกไว้แล้วนะตอนแรกๆนะแต่ว่าคือตอนที่เราแบบถ่ายวิดีโอแล้วมันถ่ายไม่ได้ไงเข้าใจปะตอนนี้เราก็ต้องรอมัน reload ก่อนเนาะไปกัน ทุกคนมาแล้ว รอนานหน่อยนะ เอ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  เมื่อไรมันจะมา รอรอรออุ้ยตกใจเลยโอ้หมาเห่าหมาเห่าบ้านเราเองนะ หมาบ้านเราแหละ แล้วก็นี่เราก็รอมันนานจน1 นาทีแล้วนะยังไม่มีวี่แววที่มันจะมาเลยอ่ะ มันก็นานอยู่เหมือนกันพอสมควรนะเราเคยเล่นแล้วนะจริงๆอ่ะมันก็รอนานนิดนึงอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทุกคนมาแล้ว ตอนนี้นะเราก็กำลังจะไปหาถิ่นฐานที่เราได้อยู่เอาไว้อะเฮ้ยมันจะมืดแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องห่วงเรามีกับข้าวอยู่ ไปตรงนู้นแน่ๆเลยไปก่อนไปก่อนไปไปไป นี่เจอแกะไปฆ่าแกะก่อน มานี่นะ ไม่ฉันจับเดี๋ยวนี้นะ นั่นไงแกะอีกตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่นเฮ้ยถึงสักที ที่ถิ่นของเราเก็บแกะไว้ก่อน เฮ้ย อย่าไปไหนสิ เฮ้ยมันได้ ไปทุกคนไปนอนกัน เฮ้ยอ้าวที่นอนอยู่ไหนอะนู่นนู่นนู่นโอ้โหตกใจหมดเลย นอนก่อน โอ้ทุกคนเกือบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราปรับเป็นเฟสฟูอยู่ก็เล่นแบบเงาๆไปก่อนแล้วกัน เก็บไปก่อน มีของอะไรครับอีกไหมนะอันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนอุ้ยมีเหล็กอยู่นี่นะลืมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดไม้สักหน่อยแล้วกันโห ไม่ต้องตัดแล้วมั้งน่ะดูดิรูหินโคตรเยอะเลยโอเค เดี๋ยวจะไปทำอันนี้มียังอ่ะมีแล้ว เฮ้ยอันนี้ได้ด้วยเหรออุ้ยได้ แต่ ประมาณนึงแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้อะไร แล้วก็ขออันนี้อีกหนึ่ง มา โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ชุบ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 เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ต่อแล้วกันเนาะ สร้างบ้านต้นไม้ดีไหมอ่ะ วิแหลกนิดนึง มีความแหลกด้วยอ่ะ ต้นนี้ต้นไม้ใหญ่ไม่เอา ต้นอะไรดีอ่ะ ต้นอะไรนี่ ต้นนี้แล้วกัน ต้นอะไรดีไม่ใช่นะ ต้นไหนดีเออ เฮ้ย เมื่อกี้บั๊กอะไรอ่ะ เฮ้ย มีบั๊กด้วย ไป ขุดไปขุดไป ไม่ใช่ตัดไปตัดไปเออ ขุดอะไรล่ะ นี่อย่าลืมตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็ขุดต้นใหญ่เลยละกัน ไม่มีปัญหาละ มันเกะกะแค่นั้นเอง <laughs> ใช้คำว่าเกะกะก็ได้นะจ๊ะ จริงๆก็อยากได้ต้นกล้าแหละ แต่ว่าเกะกะพื้นที่อ่ะ ก็ไม่ต้องเอากันแล้วกันนะ บทสรุป ถัดไป ตอนนี้ไม่รู้ว่า 1.16 ตัวเต็มมาหรือยังนะ แล้วก็คือไม่ได้ติดตามเลยนะ ก็คือไม่รู้นั่นแหละ โทษนะคะทุกคน มีของให้เก็บไหม ไม่มีเลยนะ โอ้ยไม่ต้องใกล้ โอ้ยช่างมัน ตัดก่อน ตัดก่อน มีแกะอีกแล้ว ตรงนี้ก็ถ้ำที่เราได้ขุดพวกแร่ พวกถ่านไว้แล้วนะ ก็ โอ้ แกะเยอะจัง นี่ขนแกะมาเพียบเลย ดีอ่ะ อันนี้ถ้ำปลอมเหรอ อุ้ยถ้ำจริง ออกมา อ้าว ถ้ำจริงอะไรแล้ว โอ้โห มันหลอกดาวอ่ะ นู่นนู่นเท่านู่น โอ้ มีแกะตรงนั้นด้วยอะ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น เตรียมตัวไปเลย ปิ้ว ไปถ้ำนู้นกันปฏิบัติการ มันมีเสียงเพลงด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวไม่เอาแล้วโอ้โห อะไรวะ มันมีเสียงเพลงโคตรน่ากลัวเลย
กูให้ทำการบ้านทำอะไรทำการบ้าน
ดึงดึงดึง ดึงโอเค เดี๋ยวเราจะทำอะไรนะอ๋อทำท็อต เฮ้ยเดี๋ยว ไม่รู้ทำในนี้ปะ เอามา วิ มีไฟด้วย อันนี้ก็ได้เหรอ ก็ได้อ่ะ มันก็ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวทำดีไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปย้อมสีเองก็แล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเพิ่ม ตอนนี้ขุดไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลืมทำไอ้นี่เลย pickaxe อันนี้จะไหมไม่ต้องละไม่ต้องละมีเหล็กละสบายแล้ว ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย เดี๋ยวจะไปขุดเหมืองอีกนิดนึง ตอนนี้มีไฟแล้วจ้าไม่ต้องกลัว อุ้ยถ้ำใหญ่อยู่นะ แต่กลัว ยังไงก็กลัว กลัวกลัวกลัว ไปถ้ำนี้ก่อนแล้วกันถ้ำเล็กๆน่ารักดี ไปเลย ถ้ำสู่ยอดเขาโหไม่ใช่ถ้ำดีกว่า ถ้ำหลอกโอ้หลอกดาวคุณหลอกดาว ไปกัน เราควรจะทำสะพานข้ามน้ำตรงนี้ก็ดีอ่ะ ค่อยทำแล้วกัน ดึงดึงดึง เดี๋ยวเราจะทำสะพานข้ามน้ำก่อนละกันนะ งั้นก่อนอื่นเอาท็อตมา เปลี่ยนกับ อันนี้ เพื่อที่จะทำสลับ เอาสลับ เอาอันนี้แล้วก็ขอรั้วเฮ้ยรั้วก็ไม่ได้นี่หว่ายังไม่มีนี่
ไปเริ่ม ขึ้นมาทำไม
อะไรวะ โอเค ประมาณนี้ละกันเนอะ แล้วก็เอามาทำเป็นสะพานข้ามน้ำ แล้วก็ ตรงนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจมสิ จะหมดละ โอ้โห น้อยเกิน ไม่ไหว ไปตัดไม้เพิ่มก่อน อุ้ย ทำเก่าเปล่าวะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวตั้งแคมป์สักนิดนึงแล้วกันนะ ดูมันจะมืดแล้ว ออกมา มา มา ชึบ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  เอ๋ ทำไม่ได้อะ ทำไมอ่ะ ทำไม่ได้ อุ้ย ขออันนึง อ่ะ